สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กับหมวกกันน็อกตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง ID Helmet นะครับ ตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า Hybrid นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับ ว่าน่าใช้ยังไงติดตามกันมาได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของตัวด้านนอกกันบ้างนะครับ ภายนอกของตัวหมวกไฮบริดใบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการดีไซน์ออกมาเนี่ยได้สวยงามนะครับจากที่ผมดูมาแล้วก็ตัวลวดลายสีกราฟิก ทางนี้เนี่ยทางโรงงานเขาบอกมาว่าเป็นสีดำตัดด้วยกราฟิกสีเหลือง หรือว่าถ้าเป็นวัยรุ่นทั่วไปนี่อันนี้เรียกว่าออกดูสีเขียวนีออนนีออนหน่อยนะครับแล้วก็มีกราฟิกสีขาวด้วยทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ตัวหมวกมีเส้นสาย aerodynamic นะครับ สวยงามดีนะครับ แล้วก็มีตัวช่องลมเนี่ยทั้งหมด 5 จุดนะครับ ด้านหน้านะครับมี 2 จุดนะครับ เปิดปิดได้ตรงคาง แล้วก็ส่วนคางด้านบนด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับได้นะครับทั้งหมด 2 ระดับ อันนี้ 2 จุดแล้ว อันนี้จุดที่3นะครับ อยู่ตรงกลางศีรษะพอดีเลยนะครับ ก็สามารถปรับได้ 2 ระดับเหมือนกัน นี่ฮะ อีก 2 จุดด้านหลังนะครับ เป็นตัวระบายอากาศออกนะครับ ก็เป็นรูลมด้านหลังนะครับ ตรงนี้นี่ครับ2จุดเท่ากับว่าหมวกใบนี้เนี่ยมีช่องระบายอากาศทั้งหมด 5 จุดนะครับ รวมไปถึงตัวหมวกใบนี้นะครับ เป็นแบบ flip up นะครับ ก็ถ้าเราพูดกันง่ายๆ ภาษาชาวบ้านเนี่ยก็เป็นหมวกแบบยกคางนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ มือเดียวเวลาขับขี่ดึงแล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ บางทีสำหรับใครที่เดินทางไกลๆ หรือว่าจะกินน้ำอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องถอดหมวกกันน็อก พูดถึงตัวเทคโนโลยีนะครับ วัสดุของตัวหมวกใบนี้ หมวกใบนี้เนี่ยเป็นวัสดุเทคโนโลยีนะครับ SIRT นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของทาง ID Helmet นะครับ ก็หลาย ๆ ใบก็เป็นพลาสติกตัวนี้นะครับที่มีความแข็งแรงแบบพิเศษนะครับ ทนทาน ป้องกันแล้วก็ซับแรงกระแทกได้ดีตัวนี้ เรามาต่อนะครับกันที่ชิวหน้าด้านหน้าเป็นชิวประหลอดสำหรับตัวชิวนี้นะครับผลิตที่ประเทศไทยนะครับผ่านมาตรฐานมกแน่นอน 100%ปลอดภัยนะครับแล้วก็ตัวชิวเนี่ยเป็นวัสดุที่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับตัวแสงเนี่ยสามารถผ่านได้ 50%แล้วก็ตัวชิวประหลอดเนี่ยที่เคลือบสารประหลอดมาเนี่ยนะครับสามารถป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99%สามารถมองแล้วก็ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยนะครับส่วนตัวชิวอันนี้นะครับทางโรงงานเนี่ยได้ออกแบบนะครับการถอดเปลี่ยนชิวนะครับเป็นระบบแบบ two rate นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนชิวได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับก็สามารถที่จะปลดดึงออกมาได้เลยนะครับตัวรูปลักษณ์ของตัวชิวมีกลไกการเปิดปิดนะครับตัวหมวกนะครับแล้วก็มีระดับในการใช้เวลาบางทีเรามีถุงมือ ตัวชิวนี่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย นี่ครับจับและดึงขึ้น แล้วก็กดมีกลไกการล็อกอีก 1 ชั้นนะครับเวลาเราขับขี่ด้วยความเร็วสูงๆนะครับก็ช่วยได้อีก 1 จุดนะครับที่มีการออกแบบให้มี 2 ระดับนะครับตรงขอบหมวกตรงนี้เนี่ยทำให้ภายในตัวหมวกเนี่ยลดการเกิดเสียงได้อีกนะครับก็ทำให้ตัวภายในหมวกเนี่ยเงียบมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงลดแรงต้านด้านหน้าทำให้ flow ไปกับตัว aerodynamic ของตัวหมวกด้วยนะครับลดแรงต้านอากาศไปในตัว ก็ช่วยลดเสียงไปได้อีกหนึ่งทาง เรามาต่อกันที่ตัวภายในหมวก ID Helmet Hybrid อันนี้กันบ้างนะครับ ภายในนะครับใบนี้ตัว โฟมตัวนวมหมวก มีการใช้เทคโนโลยี EPS High Density นะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโฟมที่สามารถรองรับแรงกระแทกเนี่ยได้สูงนะครับรวมไปถึงนะครับการใช้ตัววัสดุผ้านะครับแบบ Drytex ตรงนี้เนี่ยก็คือตัวชนิดผ้าแบบแห้งไวนะครับรวมไปถึงนะครับการตัดเย็บตัวฟองน้ำตัวนวมวัสดุต่างๆเนี่ยโดยใช้เทคโนโลยีแบบ 3D Cutting นะครับทั้งหมดเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นแบบ Asian Fit ทั้งหมวกทั้งใบเลยนะครับตรง Asian Fit เนี่ยสำหรับผมเนี่ยให้นิยามว่ามันเป็นหมวกที่เหมาะสำหรับสรีระนะครับหัวคนเอเชียนะครับรวมไปถึงคนไทยนั่นแหละนะครับรวมไปถึงนะครับช่วงนี้เลยโควิดนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าถูกใจมากๆ เพราะว่าตัวนวมนะครับตัวฟองน้ำทั้งหมดสามารถที่จะถอดออกมานะครับซักทำความสะอาดได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับที่ช่วยยับยั้งตัวแบคทีเรียได้ มาดูอีกหนึ่งส่วนนะครับตรงนี้นะครับตรงขอบหมวกด้านบนตรงคางนะครับตรงนี้คือ chin curtain เป็นตัวกันลมใต้คางนะครับมันช่วยกันลมย้อนใต้คาง ช่วยไม่ให้เกิดการผลักดันไออากาศที่เราหายใจเนี่ยขึ้นมาเป็นฝ้านะครับเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่ทางโรงงานเนี่ยใส่มาให้ด้วย เรามาดูอีกหนึ่งส่วนนะครับสำหรับระบบสายรัดคางสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ Grip lock นะครับเป็นกลไกแบบสไลด์บาร์นะครับใช้งานได้ง่ายนะครับถอดและรวดเร็วตรงนี้นะฮะนี่ครับรวมไปถึงแผ่นนวมตรงนี้นะครับที่ออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับเวลาเราใส่สายรัดคางเข้าไปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวรองสายรัดคางนะครับที่ทาง ID Helmet เนี่ยดีไซน์ออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเวลาเรารัดไปในคางแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะรองตัวสายรัดไม่ให้ตัวคางเราเนี่ยถูกตัวสายเนี่ยเคลื่อนย้ายเขยื้อนมานะครับก็สามารถรัดได้แน่นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เป็นจุดขายสำคัญเลยนะครับเพราะว่ามันใช้งานได้ง่าย ต่อมานะครับเรามาพูดถึงอีกหนึ่งส่วนเลยสำหรับใครที่ชอบเดินทางนะครับหมวกใบนี้เนี่ยรองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับเพราะว่ามีการออกแบบตัวช่องด้านในนะครับสามารถติดตั้งลำโพงบลูทูธภายในหมวกได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ผมว่าทาง ID Helmet เนี่ยทำการบ้านมาค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลย เพราะว่าหมวกกันน็อก touring หลาย ๆ ใบเนี่ยติดตั้งบลูทูธนะครับเรามาดูอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของหมวกใบนี้เลยนะครับสำหรับตัวแว่นกันแดดนะครับหรือ Sun Visor ตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบแบบ built-in มีกลไกอยู่ทางฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับสามารถที่จะเปิดปิดได้ง่ายเป็นวัสดุแบบโพลีคาร์บอเนตสามารถที่จะกรองแสงได้ถึง 80%การป้องกันรังสี UV เนี่ยได้ถึง 99%นะครับรวมไปถึงแว่นกันแดดตัวนี้เนี่ยมีการเคลือบสารนะครับชนิดพิเศษเนี่ยที่จะช่วยป้องกันนะครับรอยขีดข่วนจากการใช้งานทำให้ตัวแว่นเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับหมวกใบนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวไซส์นะครับสำหรับไซส์หมวกนะครับ Asian Fit คนเอเชียนะครับมีทั้งหมด 4 ไซส์นะครับ M L XL XL นะครับทั้งหมด 4 ไซส์ที่ทางโรงงานจำหน่ายมารวมไปถึงตัวสีกราฟิกนะครับมีทั้งหมด 4 สีนะครับ4 สีที่เป็นแบบลายกราฟิก แล้วก็ 2 สีพื้นนะครับเป็นสีธรรมดาก็คือสีขาวแล้วก็สีดำนะครับสำหรับน้ำหนักใบนี้นะครับทางโรงงานเคลมมาที่ 1,750 กรัมเท่านั้นนะฮะแต่ถ้าไซส์อื่นๆเนี่ยก็มีบวกลบ 50 กรัมนะครับตัวน้ำหนักก็ถือว่าก็ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับเพราะด้วยกลไกแว่นตาการยกคางนะครับก็ทำให้ตัวหมวกมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นสำหรับมาตรฐานความปลอดภัยใบนี้นะครับผ่านมาตรฐานมก.นะครับรวมไปถึงผ่านมาตรฐานยุโรปนะครับแบบ ECE ต้องบอกเลยว่ามั่นใจได้เลยนะครับสำหรับการตัดสินใจซื้อหมวกกันน็อกสักใบหนึ่งนะครับรวมไปถึงแบรนด์ ID Helmet เนี่ยที่มีทั้งโรงงานห้องรับรองมาตรฐานห้องวิจัยต่างๆนะครับผลิตหมวกมาได้ปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องตามมาตรฐานแน่นอนใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมจะบอกราคาให้เลยนะครับใบนี้เนี่ยเปิดราคาจัดจำหน่ายเนี่ยอย่างเป็นทางการนะครับอยู่ที่ 2,490 บาทเท่านั้นเองนะครับต้องถือว่าเป็นหมวกกันน็อกที่คุ้มค่าคุ้มราคาจะเป็นหมวกสปอร์ตขี่เต็มใบก็ได้นะครับหรือจะเป็นหมวก touring ก็ถือว่าเป็นหมวกกันน็อกที่ใช้งานได้ง่ายนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบเลยสำหรับใครที่กำลังจะซื้อหมวกกันน็อกนะครับสำหรับการขับขี่ทดสอบนะครับก็หมวกกันน็อกไฮบริดนะครับเราเองก็เอาไปขับขี่กับรถไฮบริดเหมือนกันเราก็เลยเลือก Honda PCX 160 eHEV นะครับก็เป็น PCX Hybrid นะครับควบคู่กับหมวกใบนี้เลยนะครับก็ขับขี่ใช้งานในเมืองเล็กๆน้อยๆหมวกใบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าด้วยเทคโนโลยี 3D Cutting นะครับที่ตัดนวมเป็น Asian Fit เนี่ยตัวผมใส่ตัวไซส์ L นะครับก็เวลาใส่แล้วเนี่ยรู้สึกมันดูแน่นดีกระชับดี ตัวแว่นกันแดดอันนี้ที่ผมชอบเลยนะครับตัวแว่นกันแดดมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็ยังช่วยบังลมทำให้ลมเนี่ยไม่กระทบต่อใบหน้านะครับทำให้รู้สึกว่าชิลตัวแว่นกันแดดเนี่ยก็ทำมาได้ดีอย่างที่โรงงานเขาเคลมมาสำหรับใครที่จะซื้อหมวกกันน็อกไปใช้ในเมืองใบนี้ตอบโจทย์ด้วยรูระบายอากาศที่มีขนาดใหญ่ทั้งตัวด้านบนออกแบบมาให้เป็นสกู๊ปดักลมเข้าไปในตัวหมวกเลยนะครับทำให้ flow นะครับแล้วก็ระบายออกทางด้านหลังนะครับสำหรับใครที่ขี้ร้อนอย่างที่ผมบอกนะครับใบนี้เป็นหมวกแบบ flip up นะครับสามารถที่จะเปิดคางได้เลยนะครับอันนี้ใช้งานง่ายนะครับตัวกลไกที่ผมแจ้งใช้งานง่ายจริงๆตัวสไลด์บาร์สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับเสียบเก็บนะครับขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็น feeling เล็กๆน้อยๆนะครับที่เราเอาตัวหมวก ID Helmet ตัวใหม่นะครับมาใช้งานในเมืองนะครับและต้องขอย้ำเลยนะครับว่าใบนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะฮะอย่างที่แจ้งไว้นะครับสำหรับราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,490 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่สนใจตัวหมวก ID Helmet นะครับรุ่น Hybrid สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลตัวหมวกหรือสอบถามร้านตัวแทนจำหน่ายได้ที่เพจ Facebook Indexhelmet ได้เลยครับ ยังไงผมก็ขอฝากหมวกกันน็อก ID Helmet Hybrid นะครับตัวใหม่ล่าสุดไว้พิจารณาไว้สักหนึ่งใบแล้วกันนะครับสำหรับในครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีหมวกกันน็อกหรือว่ามีอะไรมารีวิวเนี่ยรบกวนนะครับแฟนๆเนี่ยติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับทุกๆแพลตฟอร์มของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไงติดตามกันครับขอบคุณมากครับ